สวัสดีค่ะ วันนี้พาทำซี่โครงหมูตุ๋นกะหล่ำปลีเมนูง่ายๆนะคะ แต่ได้รสชาติหวานกลมกล่อมจากธรรมชาติ เริ่มจากโขลกสามเกลอ มีพริกไทย รากผักชี แล้วก็กระเทียมนะคะ หลังจากนั้นเราจะตั้งกระทะนะคะ ผัดสามเกลอให้หอมค่ะ แล้วใส่ซี่โครงหมูนะคะ ลงไปผัด จากนั้นเราก็ใส่ผักกะหล่ำปลีที่เตรียมไว้ลงไปผัดให้สลดนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำค่ะ ให้ท่วมเลยนะคะ เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำแต่งสี เกลือ แล้วก็ผงรสดีนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะช้อนฟองออกนะคะ แล้วเคี่ยวต่อจนซี่โครงหมูและผักของเราเปื่อยนุ่มนะคะ จะได้น้ำซุปหอมหวานค่ะ เท่านี้ก็ได้เมนูอร่อยซดน้ำซุปร้อนๆ กินกับข้าวสวยคือที่สุดแล้วจ้า